สุดยอดทหารรับจ้าง ผู้ไม่เคยทำภารกิจล้มเหลวเลยแม้แต่ครั้งเดียว น้องเนยบิน สวย สังหาร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Butterfly Death's Whisper อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆนะครับ เรื่องราวของ Butterfly เริ่มต้นจากการที่เธอเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งถูกรับเลี้ยงโดยสมาคมทหารรับจ้าง และได้รับการฝึกฝนจนกลายเป็นยอดฝีมืออันดับต้นๆ ในภารกิจครั้งหนึ่ง Butterfly ได้รับมอบหมายให้ไปปกป้องหลานสาวของผู้นำตระกูลโรส นามว่าแอสทริดยังไงก็ตาม การพบกันครั้งแรกระหว่างขุนนางตระกูลโรสกับ Butterfly ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความท้าทาย เพียงเพราะเธอเป็นสาวน้อยรูปร่างบอบบาง จึงถูกดูแคลนว่าหากถึงคราวมีภัยจริงๆ จะไปปกป้องคนอื่นได้ยังไงกัน แต่ข้อสงสัยนี้ก็ได้จบลงเมื่อ Butterfly ได้ประลองฝีมือกับแอสทริดซึ่งทั้งสองต่างแสดงฝีมือดาบอันเหนือชั้น จนทุกคนต้องตะลึง กระทั่งการประลองนี้สิ้นสุดลงแอสทริดใช้ดาบ Ember Trail ของเธอ ฟาดเข้าไปตรงหน้าของ Butterfly อย่างรุนแรง แต่ Butterfly ก็หลบได้ พร้อมกับสวนกลับการโจมตีนั้นด้วยการเร่งความเร็วในชั่วพริบตา ปลายดาบสีเงินของเธอ ก็พุ่งเข้ามาหยุดอยู่ที่กลางหน้าอกของแอสทริดเมื่อการทดสอบฝีมือจบลง Butterfly ก็ได้พูดต่อหน้าแอสทริดผู้เป็นนายจ้างของเธอว่า ต่อจากนี้ไปชีวิตของท่านก็คือชีวิตของข้า ทางด้านเนื้อเรื่องและความสัมพันธ์ของตัวละคร Butterfly นั้นเป็นเพื่อนสนิทกับไวโอเลตและยังเป็นองครักษ์ประจำตัวของแอสทริดแต่หลังจากได้ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่และผ่านอะไรด้วยกันมามากมายทำให้ตอนนี้ทั้งสองคนเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้ที่พร้อมจะตายแทนกันได้เลยทีเดียว เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง คงเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง Butterfly กับฟลอเรนติโนที่ค่อนข้างตลกร้ายไปสักนิด เพราะเขาจัดอยู่ในอันดับแรกของรายชื่อ คนที่เธออยากกำจัดทิ้งมากที่สุดเนื่องจากฟลอเรนติโนดันพยายามเข้ามาจีบเธอนั่นเอง ส่วนเรื่องความรักของ Butterfly นั้นอันเลนเป็นรักแรกและรักเดียวของ Butterfly ในวัยเด็ก Butterfly มีความสามารถในการต่อสู้ที่น่าเหลือเชื่อ โดย skill play ของเธอจะอาศัยการต่อ combo ที่รวดเร็ว และรุนแรงของ Ultimate Skill อย่าง Backstab ที่จะหายตัวไปฟันใส่คู่ต่อสู้ พร้อมทั้งติดสัญลักษณ์ สร้างและลดความเสียหายที่เธอได้รับ และยังสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของเธอ รวมถึง reset cooldown skill นี้ทันที หากเป้าหมายถูกสังหารอีกด้วย และ skill ติดตัวอันโดดเด่นของเธอ Assassinate ซึ่งจะทำให้การใช้ skill ครั้งต่อไปของเธอ ข้ามช่วง cooldown ทันที เมื่อทำตามเงื่อนไขของ skill ได้สำเร็จ จึงไม่แปลกเลยที่ Butterfly จะเป็นหนึ่งในฮีโร่ขวัญใจของผู้เล่นแทบทุกคน และอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกกันหน่อยนะครับว่า ใครคือฮีโร่ในดวงใจของคุณ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด